ครับสำหรับ
นะฮะ
ช่วงที่สองฮะมีข่าวเรื่องของการจับกุมฮะโจรสลัด
ครับ ครับโจรสลัดทุกวันนี้ยังมี
ไม่น่าเชื่อเดี๋ยวนี้ยังมีอยู่ยังมีอยู่แล้วก็โจรสลัดนี่เนี่ยไม่ได้ปล้นของกลางเนี่ยน้อยๆนะฮะเขาบอกว่าปล้นเงินทั้งหมดสี่
<laughs> ครับ ครับ
สี่สิบล้านบาท
สี่สิบล้านบาทเห็นว่าโอ้โหมีเงินสิงคโปร์นะฮะเงินริงกิตของมาเลเซียอีกคิดเป็นเงินไทยร้อยกว่าล้านนะไม่ใช่สี่สิบล้าน
ใช่ฮะ ครับ ใช่ อือหือเยอะมาก
ร้อยกว่าล้านแต่ตามคือไม่ได้มาแค่สี่สิบล้านบาทเท่านั้นท่านผู้ชมครับ
ครับ
ที่กองปราบปรามใช่ไหมวันนี้มีการแถลงข่าวตอนช่วงบ่ายโมงที่ผ่านมาครับ
ครับ
ก็ตำรวจกองปราบปรามสามารถจับกุมผู้ต้องหาอย่างภาพที่เห็นผู้ต้องหาสี่คนฮะ
อืม โอ้โหทั้งสี่คนเนี่ยคือเห็นหน้าแบบนี้เนี่ยฉลาดนะฮะ
ฮะ
ไปปล้นเงินเนี่ยบุกปล้นเงินเป็นเรือขนเงินนะฮะคิดดูร้อยกว่าล้านประกอบด้วย
ฮะ
เงินนะฮะเป็นเงินสกุลดอลลาร์สิงคโปร์เงินสกุลลิงกิตมาเลเซียนะฮะแล้วก็ธนบัตรไทยอีกราคาฉบับละ หนึ่งพัน บาทรวมทรัพย์สินทั้งหมดสี่สิบกว่าล้านบาทที่วันนี้นำมาแถลง
เนี่ยฮะผู้ต้องหาสี่คนที่จับได้ในตอนนี้นะฮะประกอบไปด้วยนายทวีนิตปราณนายพันธ์หรือว่าเม้งสังทองนายประเสริฐหรือโชติสงช่วยและนายสัมพันธ์หรือว่ายาววันนุรัตน์นะฮะเรื่องราวทั้งหมดเนี่ยเกิดขึ้นหลังจากที่เมื่อวันที่เก้าตุลาคมที่ผ่านมาครับ
ครับ ครับ ครับ
ทางนางสาวแตงไทยบ้านมะหิงเนี่ยผู้รับมอบอำนาจจากบริษัทสหทรัพย์อินเตอร์เนชั่นแนลจำกัดนะฮะได้เข้าแจ้งความและร้องเรียนต่อทางกองบังคับการตำรวจปราบปรามนี่แหละ
ครับ
บอกว่ามีกลุ่มคนร้ายครับใช้อาวุธเนี่ยบุกเข้าไปปล้น เงินที่บอกไปเลยฮะ ที่เรือเลย
ครับ
เรือนี้ชื่อว่าสถาพรวัฒนาซึ่งเป็นเรือของบริษัทนี้นะฮะและเป็นเรือที่ใช้ขนส่งให้กับลูกค้าโดยออกจากท่าเรือลอยลำอยู่ในน่านน้ำไทยบริเวณจังหวัดปัตตานีตั้งแต่วันที่สองตุลาคมที่ผ่านมา
ใช่ครับซึ่งตอนนั้นผู้เสียหายก็มีการให้ข้อมูลนะครับว่าก่อนเกิดเหตุเนี่ยได้รับแจ้งนะครับจากลูกเรือผ่านวิทยุสื่อสารบอกว่ามีกลุ่มคนร้ายบุกปล้นเรือที่กำลังขนเงินอยู่จำนวนทั้งหมดหนึ่งร้อยสิบเก้าล้านบาทนะฮะเสร็จแล้วเนี่ยพอหลังจากที่ได้รับแจ้งผ่านวิทยุสื่อสารปุ๊บภายหลังเกิดเหตุพยายามที่จะติดต่อลูกเรืออีกทีหนึ่งปรากฏว่าวิทยุสื่อสารเนี่ยไม่สามารถติดต่อได้นะฮะกระทั่งประมาณ
นะฮะ
เจ็ดวันต่อมามั่นใจเลยว่าน่าจะเกิดเหตุร้ายกับลูกเรือทั้งหมดทีนี้เนี่ยก็เลยมีการรีบดำเนินการเข้าแจ้งความนะฮะซึ่งหลังจากที่ทางเจ้าหน้าที่ได้รับแจ้งแล้วเนี่ยก็มีการนำกำลังชุดสืบสวนครับลงพื้นที่ตรวจสอบแล้วก็มีการประสานงานกับเจ้าหน้าที่ชุดสืบสวนภูธรภาคแปดและภาคเก้านะฮะรวมถึงเจ้าหน้าที่ตำรวจภูธรจังหวัดปัตตานีแล้วก็จังหวัดสงขลาสืบหาเบาะแสครับโดยเฉพาะแหล่งรับแลกเปลี่ยนเงินตราในพื้นที่กระทั่งไปพบครับว่ามีการนำธนบัตรสกุลดอลลาร์สิงคโปร์ของที่ถูกขโมยไปเนี่ยนะฮะที่มีการทำตำหนิอยู่ปรากฏว่ามีการเอาไปขึ้นเงินครับเจ้าหน้าที่ก็เลยมีการเร่งตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิดฮะจนทราบว่ามีนายพันธ์แล้วก็นายประเสริฐเนี่ยได้ร่วมกันคิดวางแผนก่อเหตุในครั้งนี้ขึ้นโดยที่ยังมีนายอาคมซึ่งเป็นพนักงานของบริษัทเรือดังกล่าวเนี่ยนะฮะทำหน้าที่เป็นเหมือนกับหนอนบ่อนไส้อะ
อืม
เป็นคนแจ้งข้อมูลข่าวสารให้
กับก็เห็นว่า ทางตำรวจเองเนี่ยก็บอกว่าพฤติกรรมเนี่ยพอทางเรือลำนี้เนี่ยมาถึงที่จุดหมายนะฮะนายอาคมเนี่ยก็จะส่งสัญญาณ
ครับ
ให้กลุ่มคนร้ายครับขับเรือไปประกบเรือนี้และใช้อาวุธปืนเนี่ยยิงเข้าใส่เรือเลยนะก่อนที่จะบุกเข้าปล้นเงินในเรือลำนี้แหละฮะแล้วพากันหลบหนี
ครับ
โดยนำเงินที่ได้เนี่ยมาแบ่งกันบริเวณอำเภอหัวไทรจังหวัดนครศรีธรรมราชนะฮะซึ่งผู้ต้องหาบางส่วนเนี่ยก็ได้มีการนำเงินนี้แหละฮะไปแปลงสภาพโดยการไปซื้อสร้อยคอทองคำทรัพย์สินต่างๆนะฮะและเงินบางส่วนอีกเช่นกันเนี่ยเอาไปฝากกับภรรยาแล้วก็ญาติพี่น้องตำรวจเนี่ยตอนนี้กำลังเร่งเลยนะฮะติดตามคืนมาโดยบางส่วนเนี่ยได้มีการติดต่อขอนำเงินมาคืนบ้างแล้วบางส่วนนะฮะ
อืม ครับ ใช่ครับ นอกจากนี้เนี่ยผู้ต้องหาทั้งสี่รายแล้วยังมีที่หลบหนีอยู่นะฮะอีกสี่รายด้วยกัน ประกอบด้วยนายกิติกิติพิษทิพยกองลาดครับ นายเกษมขันปาน นายอาคมภูลชนะ แล้วก็นายสมยศสุดเหลือครับ เป็นอีกสี่คนที่เจ้าหน้าที่เนี่ยอยู่ระหว่างการติดตามจับกลุ่ม
กับใน
ซึ่ง
ในการปล้นครั้งนี้เนี่ย
ครับ
ปัญหาคือตอนนี้ท่านผู้ชมฮะลูกเรือที่อยู่เนี่ยยังหาตัวไม่เจอสักคนเลยนะฮะเพราะเห็นว่าพอปล้นเงินเสร็จเนี่ยผู้ต้องหาทั้งหมดฮะได้มีการจมเรือเลยนะ
อืม อืม
จมเรือแล้วอาจจะมีการสังหารทางลูกเรือของเรือลำนี้ก็เป็นได้
ครับ ทั้งหมดเลยไม่มีใครเหลือรอด
ครับ อืม
เอาละฮะ ก็นี่แหละครับ ก็ต้องเอาใจช่วยเจ้าหน้าที่ในการติดตามจับกลุ่มคนร้ายอีกสี่คนมาดำเนินคดีนะฮะ
ครับ
นับว่าเป็นคดีที่สะเทือนขวัญ
โอ้โห
มากพอสมควรทีเดียว
เนี่ยฮะเห็นบอกว่ามีการวางแผนก่อเหตุท่านผู้ชมครับเป็นเวลากว่าสามเดือนเลยนะฮะเพราะว่าดูแล้วเนี่ยหนึ่งละมีสายนะฮะสองแล้วเนี่ยน่าจะรู้ต้นทางต้นสายปลายเหตุเป็นอย่างดีและรู้ด้วยว่าเงินเนี่ยมีเท่าไหร่
อืม ครับ อืม
นะฮะต้องวางแผนนานทีเดียวถึงจะก่อเหตุลักษณะนี้ขึ้นมาได้ท่านผู้ชมครับ
ใช่ครับ เอาละฮะเดี๋ยวช่วงนี้เราไปติดตามรายงานของคุณวรพันธ์สุขแก้วเรื่องอะไรนะฮะ
อืม ครับ เรื่องเกี่ยวกับเซิร์ฟเวอร์เกมเถื่อนท่านผู้ชมฮะเหมือนที่บอกไปเมื่อช่วงที่แล้วนะฮะที่บอกว่าตอนนี้เนี่ยระบาดหนักเลย
ครับ อืม
เพราะว่ากลุ่มคนร้ายเนี่ยเขาเรียกว่าโอ้โหไปเปิดเซิร์ฟเวอร์เกมเถื่อนแล้วทำให้บริษัทเนี่ยหลายๆบริษัทเนี่ยที่นำเกมเนี่ยที่ถูกลิขสิทธิ์เนี่ย
เข้ามาแบบถูกต้องอ่า
อ่า ถูกเงินไปตกเดือนละสิบล้านบาทตอนนี้ตำรวจทางปราบปรามอาชญากรรมทางเศรษฐกิจเนี่ยกำลังเร่งล่าเลยนะฮะเพราะว่าอีกอย่างหนึ่งคือเป็นปัญหาท่านผู้ชมครับคือการจะเอาผิดพวกนี้เนี่ยมันจับง่ายแหละแต่จะหาตัวต้นตอเนี่ยยาก
อืม ครับ อืม อืม
นะฮะเดี๋ยวไปติดตามรายงานชิ้นนี้เลยครับ
ครับ
ในต่างประเทศที่เขาทราบว่าเรามีปัญหาอย่างนี้เนี่ยเขาก็ไม่อยากจะมาค้าขายกับเรา ไม่มีใครอยากจะมาเปิด ให้ลิขสิทธิ์เพลงเกมออนไลน์ในประเทศไทยอะไรอย่างนี้นะครับก็ก็ทำให้อุตสาหกรรมเนี่ยน่าจะแย่ลงแล้วก็ตายลงในที่สุด
นายวิจิตรภูมิชัยวิวัฒน์ผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการสายงานบริหารทั่วไปบริษัทอินิทีดิจิตอลจำกัดมหาชนอธิบายถึงขบวนการลักลอบเปิดเซิร์ฟเวอร์เกมออนไลน์เถื่อนที่ให้ลูกค้าซึ่งเป็นผู้เล่นซื้อบัตรเติมเงินเอาไปซื้อของในเกมออนไลน์เช่นอาวุธอุปกรณ์เสื้อผ้า ซึ่งผู้เล่นจะเล่นแข่งขันกันเพื่อให้ได้อันดับสูง และมีการซื้อขายด้วยเงินสดนอกระบบ ซึ่งอาจมีการฉ้อโกงหลายรูปแบบ ขบวนการนี้จะนำโค้ดหรือ ยู อาร์ แอล ของเกมนั้นที่มีการปล่อยออกมาจากเว็บไซต์ต่างประเทศ แล้วนำมาเปิดเป็นเกมออนไลน์เถื่อนในประเทศไทยครับ นอกจากนี้ยังอาจมีพนักงานของบริษัทนั้นๆ แอบนำมาขายในตลาดมืดอีกด้วย
ที่พอเล่นไปสักพักหนึ่งเนี่ย เซิร์ฟเวอร์เถื่อนพวกนี้เขาก็จะมีกลยุทธ์ในการทำให้ลูกค้าเนี่ยอยากจะเติมเงิน นะวิธีการเติมเงินเนี่ยเนื่องจากว่าเขาไม่สามารถทำอย่างถูกต้องตามกฎหมายอย่างเราได้นะครับในอดีตก็มีนะครับอย่างเช่นให้โอนเงินผ่านธนาคารนะครับซึ่งถ้าทำอย่างนั้นเนี่ย ในอดีตเราจับได้ง่ายเพราะว่าเราล่อซื้อพอล่อซื้อปุ๊บได้เลขบัญชีก็ไปจับ คนนี้ได้ถูกไหมปัจจุบันเนี่ยเขาเลยทำซับซ้อนกว่านั้นก็คือเขาใช้การผูกกับระบบบัตรเติมเงิน ของโทรศัพท์มือถือหลายหลายๆยี่ห้อหลายๆเจ้านะครับซึ่ง ลูกค้าเนี่ยก็ต้องไปซื้อบัตรเติมเงินแล้วขูดแล้วบอกรหัสให้เขาไป นะครับซึ่งเขาสามารถมีช่องทางในการเอารหัสเนี่ย ไปแปลงออกครับกลับมาเป็นเงินรหัสเติมเงินบัตรโทรศัพท์เนี่ยครับมาแปลงกลับมาเป็นเงินได้
ที่สำคัญพวกเซิร์ฟเวอร์เถื่อนจะไม่อยู่เป็นหลักแหล่ง พอเปิดเซิร์ฟเวอร์สักระยะจะปิดหนีแล้วไปเปิดใหม่เพื่อโกงเงินผู้เล่นทำให้ผู้เล่นเสียสิทธิประโยชน์ด้านการเงิน เนื่องจากเติมเงินไปแล้วและไม่สามารถติดตามคืนได้ รวมถึงความเสียหายที่เกิดขึ้นกับเจ้าของบริษัทที่ได้ลิขสิทธิ์ถูกต้องตามกฎหมายที่เสียเงินจำนวนนี้ตกเดือนละ สิบ ล้านบาทในส่วนของการปราบปราม ตำรวจกองปราบปรามการกระทำผิดเกี่ยวกับอาชญากรรมทางเศรษฐกิจหรือปอส ได้ดำเนินการร่วมกับบริษัทที่ได้ลิขสิทธิ์เกมถูกต้อง จับกุมและเปิดเซิร์ฟเวอร์เกมเถื่อนได้ เก้า ราย สามารถระบุผู้กระทำผิดได้จำนวน ห้า ราย และอยู่ระหว่างการสืบสวนหาผู้กระทำผิดที่เหลืออีก สี่ ราย แต่ผู้ต้องหาบางคนยังลักลอบเปิดอยู่ เพราะชะล่าใจว่าตำรวจจะไม่สามารถนำตัวคนเหล่านี้มาลงโทษได้
อย่าถือว่าทางเทคโนโลยีที่ล้ำนำสมัยในปัจจุบันนี้ นะครับ ทางเราติดตามไม่ได้นะฮะ เพราะว่าต้องคำนึงอยู่แล้วว่า เทคนิค ในการใช้เทคโนโลยีที่จะที่จะปิดบังหรือที่หรือว่าที่จะซ่อนเร้นตัวเองเนี่ยมันก็สร้างมาจากมนุษย์ถูกไหมฮะเมื่อสร้างมาจากมนุษย์แล้วเนี่ยก็ไม่ยากหรอกครับที่ทางตำรวจร่วมมือกับผู้เสียหายและจะติดตามพวกท่านเจอ
ต้องยอมรับว่าในส่วนของผู้ต้องหายังมีอีกจำนวนมากที่ยังไม่สามารถจับกุมได้ เพราะการหาตัวผู้กระทำผิดเป็นไปได้ยาก ซึ่งขบวนการนี้จะมีการเช่า hosting เพื่อปล่อยเซิร์ฟเวอร์เกมเถื่อนออกมา ซึ่งการจับกุมแต่ละครั้งต้องยึดตัว hosting ต้องสงสัย จากนั้นจึงหาเลข ไอ พี ของเจ้าของต้องใช้เวลานานในการดำเนินการ แต่หากถูกจับกุมได้จะมีโทษจำคุก หก เดือนถึง สี่ ปี ปรับ หนึ่งถึงแปด แสนบาท หรือทั้งจำทั้งปรับผู้ใดที่ให้เช่าเซิร์ฟเวอร์เพื่อทำผิดก็จะเข้าข่ายกฎหมายการฟอกเงินครับ นิธิไตรสุประสินถ่ายภาพ วรพันธ์สุขแก้ว รายงานครับ อืม
หลายๆคนผมว่าไม่รู้นะฮะ
ครับ
บางคนอาจจะมีการเปิดเซิร์ฟเวอร์เถื่อนเนี่ยอย่างเช่น มีการเล่นกันเองกับเพื่อนฝูง
ครับ
ใช่ไหมฮะเสร็จแล้วเนี่ยแต่ถ้าเกิดว่ามีการใช้เงินมาเป็นในเรื่องของการแลกเปลี่ยนกัน อันนี้เนี่ยถือว่าผิดเลยใช่ไหมฮะ